สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโออัปเดตการติดตั้ง Python เวอร์ชันล่าสุดคือ 3.x รวมถึงการใช้งานควบคู่กับ RIDE เวอร์ชันล่าสุดเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคนตรวจสอบการติดตั้ง Python บนเครื่องของตัวเองก่อน ถ้าเรามี Python เวอร์ชันเก่า เราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ Python ที่สามารถใช้งานกับ RIDE ได้ ควรจะเป็น Python ตั้งแต่เวอร์ชัน 3.9 ขึ้นไป ก่อนอื่นผมแนะนำให้เปิด Command Prompt ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า python --version ถ้าในเครื่องไม่มี Python install อยู่ จะขึ้นว่า Python was not found แต่ถ้าเกิดมี Python install อยู่ให้ทำการลบ Python ออกจากเครื่องก่อนครับ แล้ว rerun command นี้อีกครั้งหนึ่งทำจนกว่าเราจะไม่มี Python ขึ้นมาครับ ถัดมาให้เราเปิดไปที่เว็บไซต์ python.org/download ผมก็จะ search Python เลย หลังจากนั้นไปที่ python.org ครับ ทำการดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดครับ ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน 3.10 ผมแนะนำให้ใช้ตั้งแต่เวอร์ชัน 3.9 ขึ้นไป เนื่องจาก RIDE นี้จะมีเวอร์ชันที่ support กับเวอร์ชัน 3.9 ขึ้นไปแล้วครับ ใน beta version เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง Python ก่อนนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเปิดตัว install ขึ้นมา ให้เลือกในส่วนนี้ครับ add Python 3.10 to path หลังจากนั้นกด customize ครับ ทุกอย่างตรงนี้ให้ติ๊กให้หมดครับ กด next ให้ติ๊กตรงนี้ครับ install for all user ครับ แล้วตรง path นะครับ ผมแนะนำให้ลบ path ตัว Program Files ทิ้งให้เหลือเฉพาะ C drive Python 310 จากนั้นกด install ได้เลยครับ รอให้โปรแกรม install สักครู่หนึ่งหลังจากที่ install สำเร็จแล้วครับ จะขึ้นว่า setup was successful ก็ให้ทำการกดปุ่ม close ได้เลย จากนั้นครับ เปิด command prompt ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพิมพ์คำสั่ง python --version ครับ หรือลบลบ version แล้วกด enter จะต้องแสดงเวอร์ชันของ Python ที่เราติดตั้งไปถูกต้องครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน 3.10 หรือ 3.9 ขึ้นไป ถัดมาครับ หลังจากที่เรา install Python เสร็จแล้ว เราจะต้องทำการ install Robot Framework ครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราเปิด command prompt เช่นเดิม รันคำสั่ง pip install robot framework อันนี้จะเป็นการ run install robot framework เวอร์ชันล่าสุด ก็คือเวอร์ชัน5 ครับ ถ้าขึ้น successful install ก็แสดงว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ถัดมาจะเป็นการ install ตัว RIDE วิธีการครับ ให้เปิด command prompt ไว้ แล้วรันคำสั่ง pip install psutil ก่อน หลังจากนั้นครับ ให้รันคำสั่ง pip install -u --pre robot framework -ride ครับ เมื่อ install เสร็จแล้วครับ จะขึ้นว่า successful install แล้วก็ตามด้วย list ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะสามารถใช้งานตัว RIDE ได้ โดยการไปที่ Drive C ครับ ไปที่โฟลเดอร์ Python 310 ที่เรา install ไว้ ไปที่โฟลเดอร์ script ครับ หลังจากนั้นในโฟลเดอร์ script จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า RIDE อยู่ครับ เราสามารถสั่งดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วเลือกเป็น Python แล้วก็โอเคครับ หลังจากนั้นอย่าลืมกด allow access ไว้ครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ตัว IDE ถูกเปิดขึ้นมาแบบนี้ครับสำหรับการใช้งาน RIDE เวอร์ชัน2 เบื้องต้นครับ ให้เราไปที่ไฟล์เลือก New Project ครับ หลังจากนั้นเราสามารถจะตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเลือกโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ผมไปที่ Document แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็น Demo Robot แล้วเลือก Select Folder ครับ หลังจากนั้นเราตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรา ผมจะตั้งชื่อว่า Demo Robot ครับ แล้วก็เลือก Type เป็น Directory ครับ กดโอเค คราวนี้มุมซ้ายล่างจะมีโฟลเดอร์ Demo Robot ของเราขึ้นมา จากนั้นเราสามารถเพิ่ม Test Case ของเราเข้าไปได้ครับ โดยการเพิ่ม Test Suite ก่อน คลิกขวาที่ Demo Robot ครับ เลือก New Test Suite จากนั้นตั้งชื่อครับ เป็น Hello World แล้วกดโอเคครับ จากนั้นเราจะได้ test suite ที่ชื่อว่า hello world มา ถัดมาเราจะสร้าง test case ใต้ test suite นี้ โดยการคลิกขวาที่ไฟล์ hello world ครับ เลือก new test case ตั้งชื่อว่า say hi จากนั้นเราจะได้ test case ที่ชื่อว่า say hi มา ให้เพิ่ม step log ครับ แล้วให้เราเพิ่มคำว่า hello world เข้าไป แบบนี้ครับ ใส่keyword log ก่อน แล้วก็เพิ่มพารามิเตอร์ที่ชื่อว่า hello world เข้าไป หลังจากนั้นไปที่แท็บ run เราสามารถกด start เพื่อ run test ของ robot ได้ครับอย่าลืม select test ด้วย โดยการ select ตรงนี้ครับ แล้วกด start ถ้าทุกอย่างถูกต้องครับ robot ก็จะ run แล้วก็มี test pass ข้อหนึ่งครับ คือข้อที่ชื่อว่า say hi นั่นเอง เราสามารถกดในหน้าเมนูตรงนี้ครับ เพื่อกดดู log ได้ จากนั้นกดโอเคครับ robot ก็จะแสดง log ว่าเรามีการ run command ที่ชื่อว่า log แล้วก็มี message ที่ชื่อว่า hello world ครับ